สวัสดีค่ะ แม่อ็อฟ ธนกฤตร่ำไห้อัปเดตคดีลั่นไม่มีความเป็นธรรมแล้ว จากประเด็นที่นักแสดงมากฝีมืออ็อฟ ธนกฤตประสบอุบัติเหตุถูกคู่กรณีเมาขับรถชนแล้วหนี โดยทางด้านคุณแม่ของอ็อฟได้ออกมาเคลื่อนไหวอัปเดตอาการลูกอยู่เรื่อยๆ ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้ล้นหลาม ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก แม่น้องธนกฤตลำพูนบอกว่าทนายส่งข่าวมาค่ะ น้องอ้อมได้รับเอกสารจากทนายเหมวัฒน์อภิวัง ตอนนี้จำเลยไม่มารายงานตัวไม่มารับทราบตามคำพิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์ภาคห้าศาลได้ตัดสินให้จำเลยจำคุกน้องอ็อฟกับแม่ได้แต่รอคอยให้เขามาเยียวยาบ้างแม่ขอแค่เศษเงินเขาเพื่อจะซื้อนมให้น้องแต่ตอนนี้จำเลยเมาแล้วขับที่ชนน้องได้หลบหนีไปแล้วค่ะตอนนี้แม่ลำบากเขาไม่เคยมาเยี่ยมไม่ขอโทษไม่เยียวยาน้องเลยตามคำสั่งศาลแม้แต่บาทเดียวแม่ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแม่กับน้องจะอยู่กันอย่างไรต่อไปดีคะพร้อมเผยคลิปคุณแม่ร่ำไห้บอกพร้อมเผยคลิปคุณพร้อมเผยคลิปคุณแม่ร่ำไห้ออกสื่อพร้อมพูดบอกว่าจะซื้อนมให้น้องแค่เศษเงินเท่านั้นกี่ตังก็ได้เดือนกี่ตังก็ได้แต่เขาไม่ช่วยแม้แต่บาทเดียวนะทุกคนเขาไม่ช่วยแม่ไม่ช่วยน้องแม้แต่บาทเดียวแม่ขอเศษเงินเขาแค่นั้นเขามีกินมีเที่ยวแต่ทำน้องขนาดนี้ไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยขอโทษไม่เคยจ่ายให้น้องไม่เคยซื้อนมซื้อแพมเพิร์สให้น้องแดงเดียวเขาก็ไม่ให้ทุกคนแม่ว่าเขาไม่มีความเป็นธรรมแล้วแม่ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ